They say สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ส้มอยู่ที่ร้านอาหารเกาหลีนะคะ พูดดังไม่ได้ เดี๋ยวเขาได้ยินหมด หน้าตาเมนูอาหารของทางร้านนะคะ น่ากินมากทุกคน ดูสิ ส้มจะเลือกแบบ combo A นะคะ จะมีชุดบาร์บีคิวมาให้ แล้วก็เครื่องเคียงค่ะ นี่บรรยากาศร้านนะคะทุกคน
Do you want to just get?
ทางร้านเขาจะเสิร์ฟเครื่องเคียงมาก่อนนะคะ
No, you're gonna take video. I'm just gonna eat all the food.
Wow, your first time you use sausage. นี่คือเซตบาร์บีคิวของเรานะคะ
Mouth is really good.
มีหมู มีไก่ มีเนื้อ แล้วก็มีซี่โครงหมู ซึ่งแต่ละอย่างนะคะ เขาหมักซอสเกาหลีมาแล้ว คืออร่อยมากทุกคน อยากให้มาลองจริงๆ อร่อยจริงๆ I like this one.
Oh, the spicy pork too. It's good.
Yeah.
I like everything. It's all good. I really like this rice.
Yeah.
Yeah. Why don't you buy this rice?
Um, I thought you don't like it.
No, it's good. It's like more protein.
Oh. จะบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยมากค่ะทุกคน It's ready.
How the food taste?
Tastes very good.
Tastes very good. Do you want to come back again?
Yeah. Yes.
Yeah, for sure.
Yes. Here or sushi.